ไปซะ สวัสดี โอ้ย เป็นไงล่ะ โอ้มันเจ๋งมากอะ <coughs> โอ้ย เฮ้ยถึงเวลาตาของแกเออเอาเข้า สวัสดี แท่นคอมพิว แท่น คอมพิวเตอร์ เออ ฉันขอไปพักก่อนบ๊ายบาย ฉันกลับมาแล้ว โอ๊ยกลับมาทำไมไปเลย แกจะไปไหนก็ไปไป บ้า ถ้าโดนสิ่งนี้แกจะเป็นไรเปล่าวะ ตายซะ ได้โปรดอย่าฆ่าฉัน แล้วทำไมนายถึงทำแบบนี้ล่ะ ฉันก็แค่ทำเพื่อ ผลประโยชน์นายหวังผลประโยชน์เหรอเออโอ้ย เออ นายรู้ว่านายรู้ไหมว่าชีวิตคนอื่น มันสำคัญกว่า เออ ฉันขอโทษ เรื่องที่ฉันทำนายไม่ควรหวังผลประโยชน์เลยนะ ฉันไม่ จะแค่หวัง นายจะไปไหนก็ไปไป งั้น งั้นฉันขอพาตัวนายไปห้องสอบสวน โอเค ได้เลย งั้นกลับไปพักไม่ได้สปี ไปกัน <coughs> ได้ ได้คิด ฉันว่านะมันก็เกิดจาก การที่ฉันทดลองตอนนั้น มันได้ สร้างผลประโยชน์ แล้วจะมี แล้วก็มีใครพยายามจะมาซื้อต่อก็ไม่รู้แต่ว่า ฉันไม่ให้เขา แล้วไงต่อ เขาก็ สั่งให้ฉัน และ แล้วเขาก็บอกว่า <coughs> เขา ว่าจะต้องรับ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นพวกบินได้ พวกบินได้เหรอเอ่อฉันขอคิดก่อนมัน มี อ๋อจะคิดออกแล้ว อะไรหรอ <coughs> อาจจะเป็นพวกแอตโตก็ได้ ใช่จำได้แล้ว เริ่มแต่ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนล่ะ เอ่ออืม แต่ฉันจำได้นะตอนที่ ที่ได้บาวไปเขา ไอ้พวกนั้นมันได้ย้ายย้ายถิ่นฐานที่ดวงจันทร์น่ะ ฮะดวงจันทร์ แต่ว่าบางทีเขาก็มาบุกนะ นายได้เสียงหรือปะ สวัสดี เฮ้ยระวัง แกทำไร แกขัดคำสั่ง ฉันไม่ได้ขัดซะหน่อย ก็ฉันบอกให้จัดการพวกมันไปแล้ว มันไม่จัดการ จะคิดทรยศพวกเราเหรอ ฉันไม่ได้คิดทรยศซะหน่อย จัดการมาเลยลูกน้อง เดี๋ยว จัดมันก็จัดการมาเลยลูกน้อง อ้าวพวกแก จัดการมัน เอ๊ะ ยิงผิดจุดแล้วไอ้เด็ก What? อ้าว มันตายแล้วอ่ะ เอ๊ะ ตาย เธอคอมพิวเตอร์ เอ่อต้องใส่สูทนะ มันเกิดอะไรขึ้น เอ่อคือว่า นายโดนเอสโตยิงใส่โอ้มันเป็นอย่างนี้เลยแล้ว jetpack ฉันน่ะ jetpack นายพัง ฮะอะไรนะ คือว่ามันตกสม เนี่ยแล้วฉันก็แล้ว โอ้สวัสดีแจ็คคอมพิวเตอร์ สวัสดี ฉันไปแล้วนะบ๊ายบาย ไม่เสียงเลยอะ เออด้านหลังเลย ว้าวสวัสดีบ้าว ทำไมเขาไม่พูด เออไม่รู้เหมือนกัน โอ้ เฮ้ย ป้า เออ ทำบ้าอะไรของนายเนี่ยเออ ต้องหยุดเขา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยขานั้น ฮะเออ เหมือนว่าทำไมบาร์เขาไม่ถึงพูดล่ะอืมฉันก็คิดนะ เหมือนฉันเห็นอะไรแบบ มาได้ อืมฉันน่าจะเดาได้แล้วว่ากล่องเสียงเขาดุ กล่องเสียงเขาหลุดอะกล่องเสียงฮะ กล้องทุกตัวมีกล่องเสียงเหรอมีสิ มีแต่ว่า ไม่รู้ มันเชื่อมต่อกับสายไฟแล้วกล่องเสียงก็หายแล้วก็เขาทำร้าย แล้วก็เคเจ เฮ้ยฉันไม่นึกว่า มันจะเป็นเรื่องแบบนี้ งั้น นายคิดเหมือนฉันไหม ฉันก็คิดนะแต่ว่า เอิมฉันขอโทรศัพท์หน่อย โอเคขอบคุณ ยืมหน่อยนะเดี๋ยวเอามาคืน เออได้เลย ฉันไปแล้วนะ โอ้นายจะไป นายจะไปไหน เอิมไปซื้อขนม ฮะไปซื้อขนมจริงไง ฝากซื้อไว้ด้วยโอเค อ่า ไปละบ๊ายบาย